แหมพี่น้อง ร้อยเฮ็ดเองพี่น้อง ใส่กล้องผมกินนมเอ้ยจะเป็นขิวเด้ พอขิวเด้ เอาแล้วก็เน้นกล้องพอกินพอขิวเจ้าเด้เจ้าสมกักแท้ พอขิวเจ้าเด้ เอิ้นขามัน ถ้ากินนมมาลอยใส่กล้องผม พอกระจับกล้องท้ายรถเลยคนเพิ่นลื่นแบบนี้
นั่นคือใส่เป็น
ยังว่าลุงป้าน้าอาจะประกอบเค้กหัววันนี้นี่เค้กซื้อนี่นี่ปอกก่อนนี่รถ คนเพิ่นลื่นเนี่ย จะไปได้มาได้ใส่ไปเอามาใส่คือจะขึ้นว่าผมมันงามเนาะ เฮ้ยก็จะมันสั่งเจ้าดี จะมันสั่งเจ้าดีจะมันสั่งเจ้าดีตึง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  พี่น้องมึงเนี่ย สั่งอะไรกัน แต่เสียงเสียงรถแมคโครนะพี่น้องเด้อก็จะเอารถแมคโครมาขนดิน มื่อนี้เราจะเล่าว่าอยู่วันเราสิไปเคลียร์มื่อนี้คือมื่อไรก่อนเนี่ย เคลียร์ขี้ดินให้เจ้าอยู่หลังบ้าน เพิ่นว่านั่นเจ้าของรถแมคโครว่าเดี๋ยวข่อยจะเข้าไปเคลียร์ให้ดอกข่อยว่างจากข่อยเฮ็ดงานข่อยย่ำใดเพิ่นว่าเพิ่นว่า เอาเจ้าเจ้าเด้อเอากินลูกนอนกินดีๆเอามาเนี่ย คือว่านอนกินดีๆเล่นเด้พี่น้องว่าคันได้กินกันอันนั้นกินนั่งกินนอนงับลงนอนอันนั้นมันดูดเล่นนะป๊าดผู้ดีแท้วะ ป๊าดเดี๋ยวออกเด้อผู้ดีแท้วะ คือสวยแท้ คือสวยแท้วะ มันสวยแท้วะ ผู้ใดคือผู้ใดคือมันสวยแท้วะ เอาบังตาจะขวาง มันสวยแท้วะเอาออกแล้วพี่น้องออกแล้วออกแล้ว ใส่ใส่ใส่ ใส่อ่างนุ่งปลาเร็ว ใส่ใส่ใส่อ่างนุ่งปลาเร็ว ใส่เลย เอาขึ้นมาใส่บ่เนี่ยเอาใส่ทำแม่ ใส่ทำแม่กล้องผมเจ้า เอาใส่ทำแม่เอาตะนำเป๊ปซี่ประเทศเทบอลเมียนะเจ้าเอาเอาเอา อันยังวะนี่ เอา เอากล้องผมไม่ใช้แล้วเอา ระวังหัวเด้อ ดึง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 อะดึงดึงอะดึงดึงดึงอะดึงดึงระวังหัวเด้อระวังหัวเด้อเต้นตึงเต้ตึงเต้ตึงตึงตึงเต้ตึงตึงเด้ดึงดึงเด้ดึงดึงเด้ดึงดึงดึงเด้ดึงดึงเลยเต้นเต้นเต้น บัมละบัมละบัม พอก็เป็นว่าพอพอเอามาแล้วเอาอันเต้นทำแม่เมื่อกี้นี่กล้องผมไม่ใส่แนว น้ำเป๊ปซี่กิมประเทศรัฐบาลเมียให้มดแดงมากัดคอเจ้ายังมาเลี้ยง หันหันหน้าหันหน้าหันหน้า สบายใจเลยนอนพี่น้องเลย ทำอะไร ทำอะไรคนสวยของพ่อ ไปได้ยังไม่เรียนอีกบัดนี้ ว่าไงพี่น้องเบ้ยเปิดไปแล้วพี่น้อง อ่าก่อนเพิ่นสินอนพี่น้องเพิ่นอาบน้ำแล้วขาวเปิ้นเปิ้น อาบน้ำแม่มันอาบให้แล้วก็ใส่เสื้อแดงใจไว้ พอจักหลับจักนอนบอนแม่น่ะมุนมืดคนน่ะพี่น้อง วัน พ่อก็เลยเอาไปพับไปทางพุ่น ว่าสั่นบ่ได้เลยจับ นั่นเห็นบ่ จับพาไปทางนั้นทางนี้ อืมพอได้ไปเมียนไปพุ่น เอาเรียนเต็มที่บัดนี้เอาเฮ็ดหยังบัดนี้ บ่สิบ่นอนนี่เรียนบ่สามทุ่มกว่าเลยเด้นี่ เอา สินอนบ่เอา นั่น เบเฮ็ดหยังบัดนี้เฮ็ดหยังบัดนี้ เบเบเบเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังเอาเบเบเบเอาเออเอาจมมนบ่เอา เอาเอาเอา เอาเอา เอาเอาเอาเหนียว เอา เอ้ย อะดื้อ สิบอกหวยบ่ บอกหวยลุงป้าบ่ทุจ้า ทุจ้า แล้วทุจ้าแล้วทุจ้า พี่น้องเอาแล้วพี่น้องอารมณ์ดีทุจ้าแล้ว ทุจ้า เฮ็ดกันเฮ็ดกันลูกเฮ็ดกัน ทุจ้า เดี๋ยว ทุจ้าไหมลูก ทุจ้าลุงป้า อาทุจ้า โอ้ เสียงพ่อมาดิเสียงพ่อมาดิอย่าให้พ่อใส่ว่ะเอาเอา เอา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 เสียงพ่อมาดิเอา เสียงพ่อมาดิอย่าระวังเด้อระวังเด้อ ไม่น้ำพ่อมาเนี่ยเอาเสียงพ่อมาเนี่ยอย่านั้นไม่พ่อใส่พี่น้อง บ่เด้อบ่เด้อ นี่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  ตีคนกันนะ ใส่ใส่ใส่โชว์
จ้าเอ จ้าเอ อันเมื่อนี้อัน อีหลาสิพาไปใส่พาแม่ไปใส่หลุม
คือมีแล้ววะ
โอ้ยก็ลูกใจน้ำลูกข่อยขึม มาน่าน้อยสิพาแม่ไปหาหน่อไม้พี่น้องค่ะ สิไปหาหน่อไม้อีกแล้วเด้อค่ะมื้อนี้
ลองเพลงไงลุงป้านาฟังไปแล้ว
อยู่ซื่อๆบ่เป็นพี่น้องค่ะ
แม่ก็มามักเพลงนี้จะลองเป็นว่าลองพี่น้องฟังนะกูมันโคตรเท่กูมันโคตรเท่จระเข้ฟาดหางเลย
เพลงอะไร เออเออ <laughs> อาติโอ้ยเนาะพ่อกับแม่กับพี่ว่า
เออ พ่อเวทเปิดไปพ่อมือหนึ่งม้วนมวนเลย อยากโดนชนแกงว่า
อยากโดนชนแกงว่ามันอยากโดนชนตีนบ่าพ่อแม่นติ
อ๋ออยากโดนชนแกง
เอาติ <laughs> ขอโทษเด้อพี่น้องค่ะ
อันนี้ลองเพลงเลยไหมเนาะ
อัน ร้องร้องเพลงนะสิ
เนื้อหามันวางทีเลยว่ากูมันโคตรเท่กูมันโคตรเท่กูมันโคตรเท่จระเข้ฟาดหางเขาว่าสัตว์ตัว
เอ้ยเนาะ
ไก่เลย
อ่า กดพ่อมามู่แต่งเนาะลูกนะ เอาไหมให้ละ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 เอ้ยจ้าเอ๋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 เพิ่นจังอ้างกระเป๋าเพิ่นน่ะมีตังค์หรือเปล่า น่ะอ้างกระเป๋าได้พี่น้องเอ้อแม่แม่แม่สิเปิดเบิ่งเบิ่งดูมีเงินบ่ล่ะ
มาเนี่ย
เงินบ่มีจักบาท
มึงมันขายน้ำมันไรข้างทางพี่น้อง
ขายโลดเขาจะไปหาเอา
อ่าหลายครับหลายเนี่ย
อ้างสิลูก เพิ่นจะอ้างกระเป๋าเพิ่นยิ้มแล้วยิ้มแล้ว ใช่ใช่ใช่ อันนั้นป้าเพิ่นอ้างกระเป๋านะ เอ๊ะอะปะติตู กระเป๋าบ่มีเงิน <laughs> กระเป๋าหน่อยบ่มีเงินลูกเดี๋ยวอีแม่ใส่ให้ยี่สิบบาทเด้อไปซื้อขนม อืม ชูจ้าชูจ้ายัง ชูจ้า อ่ะสวยจังเลย สวยจังเลยชูจ้าชูจ้าก่อนสิ โอ้ยสวยอีกแล้วสวยอีกแล้วชูจ้าพ่ออย่าลืมกลับรถเด้อนี่มีปลาน้ำไม่ค่อย
จ้า ครับ ครับผม
ชูจ้า อืม อืม อืมอืม เป็นไร หอมชื่นใจหอมชื่นใจดมทีไรก็ชื่นใจทุกที <laughs> ดมทีไรก็ชื่นใจทุกทีนะลูกเนาะ มานาลูกแม่เนี่ยลูกแม่คือมานาแม่นปะ แม่นปะลูก อีหลาลูกไผ่ อีหลาลูกไผ่มานาลูกใครลูกมึงไหนข้อน้อยๆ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 มานาลูกใคร
โอเค
เอาละหามาแล้วก็ขึ้นรถแล้วค่ะพี่น้องค่ะก็ได้อยู่ค่ะพี่น้องก็เลยแวะซื้อใส่กรอกให้ให้อีนูติลูกอีนูอยากกินกรอกติแม่ก็เลยแวะซื้อกรอกให้เนาะลุงเนาะใส่กินดูอ้ำอ้ำเอาใส่อ้ำดูอ้ำอ้ำเร็ว อ้ำอ้ำโชว์คุณลุงคุณป้าเร็ว อ้ำค่ะ มาค่ะมากินน้ำเนื้อฟินนาฟินนาฟินนาเห็ด มาอ้ำเร็วลูกให้ ให้น้ำแม่เด้อพี่น้องค่ะน้ำตากามหน่วยแม่ลงเซเว่นมันบ่ให้ลงน้ำ เชื้อโรคบ่อยากเอาลงน้ำพี่น้องค่ะ ลงผู้เดียว ก็เลยให้อยากไปน้ำแม่ก็อยากแห้งอยากให้จับไปย่างเล่นน้ำแด้ แม่ก็เป็นห่วงหนูเนาะ แต่แม่ต้องระมัดระวัง ไม่ระมัดระวังเนาะลูกเนาะแซ่บบ่ค่ะอ้ำแซ่บบ่อีแม่ซื้อกอกให้หึ แซ่บบ่ค่ะ กินกินเนี่ยกินกินกิน ไอ้ อ้ำ อ้ำเพิ่นนะพี่น้องเพิ่น เพิ่นน่ะป้าเต็มปากเลย อ
<laughs> แซ่บแห้ง
ื ม โอ้โหสุดยอดเลย โอ้สุดยอดเลย อ้าวฝนมาเหรอพ่อน่ะ
ใช่ครับ
โอ้ฝนตกบ้านเฮาพี่น้องค่ะ แซบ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 ทั้งเพชรทั้งแซบแซบ
มุกดาหารฝนตกเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย
ไปอีโตนไปอีโตนพี่น้องเอ้ย
ขอแต่ว่า
โตนมันน่ะได้ตนลูก
ถึงฝนจะตกยังไงถึงฟ้าจะห้องยังไงขอแต่พี่น้องความรักจะสตกลงไปเนาะแม่เนาะ ความรักเข้ามีแต่จะเพิ่มขึ้นเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารัก
มนต์กระเป๋าเพชรกับบ่มีไผพี่น้อง้
จ้า โอ ผู้สาวยืนเผาไฟ
อาศัยแต่มีอาศัยแต่ เอฟ ซี เฮานี่แหละเป็นพี่เป็นน้องน้ำกัน บ่มีไผละได้พี่น้องเอ้ยมีเท่านี้แหละ มีเท่าช้างพ่อแม่ลูกเฮานี่แหละ
อยู่แค่นี้ฮอดเฮียนละบ่บัดนี้
ฮอดแล้วค่ะ
ใส่เจ้าของซ่องกินหยังอะนะ
กินน้ำ
<laughs> เจ้าของซ่องมาปิดซ่องเจ้าของดู เฮ้ย <laughs> เฮ้ยสำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่เด้อจ้า หืม มามันเด่นติดหน้าหมดแล้วนะ ว่านมันเลี้ยวบังรถหกล้อขนดินพี่น้อง ขอโทษเสียงดังนะพี่น้อง อร่อยไหม
มากินนะ
ให้แม่กินน้ำเร็ว
มากินแน่มันสิเบิดห่วย
<laughs> ดูกินมาได้ดีสิแม่คันได้กินนะ
มันเป็นกาแฟเป็นชานม
ท่านลาบอกความหมายพอถามมาดูกินมาได้ดีกับแม่ได้กินนะ
เบิดอะไรอะไร
โอ้นั่งหมักอย่างนั้นเนาะ
นมบ่กินนะ
เออ
ข้าวบ่กินนมเลยเช้ากินเด้อบ่มีเงินซื้อนมเด้นี่
จะเอ ขันเมื่อขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องมันคึม
ซอไรเด้อน้ำนมนี่
มันนี้มันคึมเนาะแม่เนาะ
เราสิซื้อนมมันนมตามะลิชงให้กินแทนแล้วบัดนี้
เออ เอาละพี่ละน้องซะเร็ว สำหรับคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้เด้อจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า